สวัสดีครับคุณผู้ชมขณะนี้ผมกำลังนะฮะ จะทดสอบนะครับแอร์บัสเครื่องพ่นยาให้คุณผู้ชมได้เห็นประสิทธิภาพในการใช้งานนั่นเองนะครับและนี่คือแอร์บัสเครื่องพ่นยานะฮะขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับความกว้างของมันเนี่ยอยู่ที่เก้าสิบเซนครับความยาวเนี่ยอยู่ที่หนึ่งเมตรนั่นเองนะครับนะการใช้ก็ไม่ยากครับนะฮะอันดับแรกเลยทีเดียวนะครับนะก่อนที่เราจะทำการสตาร์ทเครื่องนะครับในหนึ่งชุดของเรานะฮะก็จะประกอบไปด้วยนะฮะเครื่องยนต์นะครับขนาดสิบสามแรงหนึ่งตัวนะครับแล้วก็จะมีปั๊มน้ำขนาด หนึ่งจุดสอง นิ้วนะครับนะฮะอีกหนึ่งตัวนะฮะ แล้วก็จะมีนะครับชุดพัดลมในชุดพัดลมของเราก็จะมีหัวฉีดทั้งหมดเนี่ยฮะสิบหัวนั่นเองนะครับใช้งานง่ายครับมาดูนะฮะวิธีการใช้กันนะครับนะก่อนที่เราจะทำการสตาร์ทเครื่องนะครับเราก็เปิดวาล์วน้ำขึ้นมาก่อนนะฮะเนี่ยฮะเปิดวาล์วน้ำนะครับเราจะตั้งนะครับนะฮะนะฮะมาตรวัดเนี่ยไว้ที่ยี่สิบนั่นเองนะครับยี่สิบนะฮะแล้วเราก็นะฮะก่อนที่เราจะสตาร์ทนะฮะเราก็เปิดวาล์วนะฮะพอเปิดวาล์วเสร็จนะครับเราก็จะทำการสตาร์ทเลยทีเดียวนี่สตาร์ทนะฮะนะตอนที่เราทำการสตาร์ทนะครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะฮะว่าโช้คนิดหนึ่งนะฮะโช้คนิดหนึ่งนะช่วยโช้คหน่อย นะฮะเราก็ทำการโช้คนิดหนึ่งนะครับพอโช้คเสร็จแล้วนะฮะ เราก็นะฮะสามารถทำงานได้เลยทีเดียวนะครับนี่สตาร์ทเครื่อง โช้คนิดหนึ่ง เรียบร้อย โช้คติดแล้วฮะ พอโช้คติดแล้วเราก็เอาวาล์วลงครับ นี่เอาวาล์วลงแบบนี้ฮะ นะพอวาล์วลงแล้วนะครับเครื่องก็สามารถทำงานได้เลยนะฮะเครื่องก็จะสามารถทำงานได้นั่นเองนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมขณะนี้ลมแรงมากครับ <laughs> ฝนมันจะตกนะฮะมันก็ทำให้ลมแรงนั่นเองนะฮะนี่นะครับไปแล้วครับนี่นะฮะ เห็นไหมครับคุณผู้ชมแอร์บัสเครื่องพ่นยานะฮะขนาดเล็กของเรานะครับ ดูนะฮะโอ้ลมแรงมากครับตอนนี้ลมแรงมากครับเห็นไหมพ่นได้สบายนะครับดูดูการกระจายตัวของละอองน้ำครับ ดูการกระจายตัวของละอองน้ำครับคุณผู้ชม นี่เห็นไหม นี่นะฮะการ กระจายตัวของละอองน้ำนะฮะขณะนี้ฝนจะตกนะครับก็ทำให้นะฮะลมในพื้นที่แรงมากครับ นี่นะฮะคุณผู้ชมเห็นไหมฮะดูการกระจายตัวนะฮะดูข้ามไปฝั่งนู้นเลยฮะ ข้ามนะครับนี่นะฮะ นี่นะครับคุณผู้ชมแอร์บัสเครื่องพ่นยาขนาดเล็กนะฮะกระทัดรัดใช้งานง่ายครับคนเดียวคุณก็สามารถนะฮะฉีดพ่นได้ทั้งสวนนั่นเองนะฮะคนเดียวก็สามารถฉีดพ่นได้ทั้งสวนนะครับอ่ะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับแอร์บัสเครื่องพ่นยานะครับ